อ่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามาพบกันสูตรสองตัวล่างตรงนะคะเข้ามาแล้วหกงวดติดนะคะที่ผ่านมาไม่เคยเอามาจับคู่กันนะคะงวดนี้เรามาดูกันว่าจับคู่กันแล้วจะได้ตัวไหนบ้างนะคะมาประกาศคำเตือนสักนิดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปเดี๋ยวนี้นะคะคำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายการพนันทุกชนิดไงสิสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะมาดูวิธีเอามาตั้งเอามาคำนวณนะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้หลักแสนหลักหมื่นหลักพันนะคะ โซนอันนี้หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนของงวดนี้นะโซนนี้คือหลักแสนหลักหมื่นหลักพันของงวดนี้นะคะ เอฟ ซี อ่ะ เอาตัวนี้กับตัวนี้นะเอามาบวกกันนะคะเออ มาบวกกันเลยนะเอาสองมาบวกห้านะคะก็เป็นเจ็ดค่ะ แปดเก้าค่ะ เจ็ดบวกกันสามครั้งเป็นหนึ่งค่ะบวกเก้าคงที่อีกทีนะคะก็เป็นศูนย์ค่ะ เป็นหนึ่งเป็นหกแบบนี้นะจับคู่แป๊บนะ อ่ะเข้าที่คู่นี้ตรงๆนะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตรตรงๆนะคะ ท่านที่งบน้อยนะคะไม่จำเป็นต้องกลับนะคะ เอาหกมาบวกห้านะคะหกบวกห้าก็เป็นหนึ่งค่ะหนึ่งสองสามค่ะ แล้วก็เอาเก้านี้มาบวกสามครั้งนะคะก็เป็นเจ็ดค่ะเจ็ดบวกเก้านะคะก็เป็นหกค่ะหก เจ็ด สองนะคะนี่ก็จับคู่กันเสร็จแล้วก็เข้าที่มุมนี้ค่ะ มาต่อกันงวดที่สาม เอาสี่มาบวกเก้านะคะก็เป็นสามค่ะสามสี่ห้าค่ะ เอาห้านี้บวกกันสามครั้งนะคะก็ยังเป็นสิบห้าค่ะบวกเก้าอีกทีนะคะก็เป็นสี่เป็นห้าเป็นศูนย์ค่ะ อ่ะส่วนงวดนี้ก็จับคู่เสร็จแล้วเข้าตรงๆนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเอาไปเทียบชนกับสูตรสองตัวล่างของเราที่อีกสูตรนะคะ เอฟ ซี มาดู งวดที่สี่ค่ะเอาสองมาบวกสองนะคะก็เป็นสี่ค่ะสี่ ห้าหกค่ะ หนึ่งบวกกันสามครั้งนะคะแล้วก็บวกเก้าคงที่อีกทีนะคะก็เป็นสองค่ะสองสามแปดค่ะ อ่ะจับคู่แป๊บนะอ่ะโซนนี้นะคะก็เข้าที่มุมนี้เลยนะคะ รู้สึกว่าเขาจะชอบเข้าที่มุมล่างเนาะสิอ่ะมาต่อกันนะคะ งวดที่ งวดที่ห้ากันนะคะสิอ่ะเอาห้าบวกแปดนะคะก็เป็นสามค่ะสามสี่ห้าค่ะเอาสองบวกกันสามครั้งก็เป็นสองค่ะบวกเก้าเป็นหนึ่งนะคะหนึ่งสองเจ็ดค่ะ อ่ะจับคู่ก่อน อ่ะอันนี้นะคะ ก็เข้าที่มุมด้านบนเลยนะคะงวดนี้ มาต่อกันงวดที่หกกันนะคะ เอฟ ซี งวดที่เพิ่งออกไปนะคะเอาหกบวกเก้านะคะก็เป็นห้าค่ะ ห้าหกเจ็ดเอ้ยห้าหกเจ็ดขออภัยค่ะห้าหกเจ็ดนะคะ อ่าเอาหกนี้บวกกันสามครั้งเป็นแปดค่ะแปดบวกเก้าเป็นเจ็ดค่ะ เจ็ดแปดสามค่ะ อ่าอันนี้ที่หกนะคะที่เขาเข้าที่คุณนี้เลยนะคะ อ่ะมาต่อกันงวดที่จะออกนี้นะคะ เอฟ ซี หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนนะคะ หลักแสนหลักหมื่นหลักพันของงวดที่แล้วนะคะส่วนนี้ของหลักแสนหลักหมื่นหลักพันของงวดนี้นะคะ เออ มาที่นี้บวกกันเลยนะคะ เอาหกบวกห้าเป็นหนึ่งค่ะ หนึ่งสองสามค่ะสี่บวกกันสามครั้งเป็นสองนะคะบวกเก้าคงที่อีกทีนะคะเป็นหนึ่งเป็นสองเป็นเจ็ดค่ะอ่ะเดี๋ยวจับคู่แป๊บนะ อ่าโซนนั้นนี้นะคะ เอฟ ซี ถ้าสูตรสองตัวล่างตรงของสูตรนี้นะคะงวดที่ผ่านมาพี่ช้างไม่ได้เอามาจับคู่กันนะคะแต่ก็ยังเป็นสูตรเด่นของงวดที่แล้วอยู่นะคะที่นี่พี่ช้างก็เลยเอามาจับคู่กันนะคะสมมุติว่าในสูตรนี้เราก็เน้นไปนะคะไม่แน่เนาะเขาอาจจะออกแบบนี้หรือเปล่านะคะหรือแบบนี้หรือเปล่านะคะ อ่าเอาแน่ๆก็คือเอาที่มันติดสองมีสองมีหนึ่งนะคะแต่ว่าหนึ่งหนึ่งนี่ เอฟ ซี คิดว่าจะออกไหมเอ่ยไม่น่าจะออกนะพี่ช้างคิดว่านะก็สองตัวนี้ก็ไม่ต้องกลับแล้วนะคะก็กลับเผื่อไว้แล้วนะคะ ก็ประมาณนี้หรือเปล่านะคะถ้าเราจะเอาเบิ้ลนะก็ประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี อ่าถ้าสมมติเราเอาเบิ้ลนะคะมีกี่ตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะหกตัวนะคะถ้าเราเอาไปเทียบชนกับในสูตรสองตัวล่างของเราอีกสูตรนะคะ เอฟ ซี ถ้าเรามามองในนี้เขาไม่ตรงกันนะคะ อ่าแต่ก็เขาก็จะมี สองชนกันนะคะ เออหรือว่าอีกสูตรนะคะเขาก็จะมาชนกันที่เจ็ดกับแปด สี่ เจ็ด สี่ แปดนะคะแต่ถ้ามามองในนี้มันก็จะมีสองที่ชนกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูสูตรเด่นล่างอีกอีกตัวหนึ่งนะคะก็สามารถที่จะตัดสินใจได้เลยนะคะประมาณในสามสูตรนี้นะคะเออ เนาะ ก็ถ้าสมมุติว่าเขาจะออกนายกคนที่สาม สองนะคะก็ตัวนี้ก็น่าคิดนะคะอ่าส่วนตัวนี้ก็น่าคิดนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวพี่ช้างให้ดูย้อนหลังสักหน่อยนะคะ capture แล้วเนาะ บางที เอฟ ซี ก็บอกว่าพี่ช้างรีบร้อนอะไรขนาดนั้น บางทีพี่ช้างถ่ายคลิปอยู่ค่ะ เอฟ ซี คนนั้นเข้าคนนี้ออกขนาดตอนนี้ก็ยังเสียงดังอยู่เลยนะคะเออเขาทำอะไรอะตัดหญ้าค่ะเนาะ อ่ะประมาณนี้นะเดี๋ยว อ่านี่งวดที่หนึ่งนะมาด้านล่างนะคะงวดที่สองนะคะมาแนวกลางนะงวดที่สามมาด้านล่างนะ อ่าขวาซ้ายขวานะคะงวดที่สี่ก็ยังมาด้านล่างนะคะงวดที่ห้าอ่าไปด้านบนแล้วนะอ่างวดที่หกก็ยังไปด้านบนแล้วนะคะอ่างวดที่เจ็ดนี้ เอฟ ซี คิดว่าเขาจะไปด้านบนหรือเปล่าพี่ช้างคิดว่า น่าจะมาแนวแนวนี้หรือเปล่า ช่วยกันคิดหน่อย แล้วก็อีกสูตรก็คือ สี่ เจ็ด สี่ แปด หก สอง เท่านั้นนะคะ เอฟ ซี พี่ช้างคิดว่าสองตัวล่างนี้น่าจะพอแล้วประมาณนี้นะคะเดี๋ยวพี่ช้างจะลงให้อีกสูตรเด่นล่างนะคะน่าจะเป็นหลักหน่วยล่างนะคะเดี๋ยวจะมาให้ เอฟ ซี เน้นเลยนะคะว่าจะเอาตัวไหนบ้างนะคะมาดูกันอีกคลิปนึงก็แล้วกันนะคะเอ๊ะพี่ช้างสามตัวบน งวดที่ผ่านมาไม่เห็นก็พี่ช้างเคยบอกแล้วในคลิปนั้นนะคะ เอฟ ซี อ่ะดูไม่จบฟังไม่จบเองนะคะพี่ช้างก็เคยเอาสูตรที่หลักร้อยที่เขาเคยเข้าแล้วก็อีกสูตรหลักหน่วยนั้นที่เขาเคยเข้านะคะเอามาจับคู่กันแล้วก็อีกสูตรหลักสิบอีกสูตรที่เขาเข้าแล้วก็เอามาจับคู่ให้นะคะเผื่องวดนี้จะได้ฟุกกันนะคะ เอฟ ซี นะคะเออดูให้จบกันสิคะอย่าไปว่ากันสิพี่ช้างก็ ตั้งใจมาคำนวณให้นะคะขอให้โชคดีทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ